ย่ามไทยพวนแต่งจกขนเม่นไหมขนาดย่าม 11*11 นิ้ว สายยาววัดจากปากย่าม 18 นิ้วค่ะ บริเวณตัวของย่ามนะคะ เป็นการเข็นถี่ๆทอขึ้นมาเพื่อทำย่ามโดยเฉพาะค่ะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นย่ามหาดเสี้ยวแท้นะคะ ตัวย่ามแต่งด้วยจกขนเม่นไหมลายมน16 ซึ่งองค์ประกอบครบตามแบบฉบับของบ้านหาดเสี้ยวเป็น1ใน9ลายโบราณค่ะ ภายในนะคะบุผ้ากาวไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณปากย่ามครูรินติดซิปไว้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นผ้าเปลือยแบบนี้นะคะ มีช่องเล็กๆ1ช่องสำหรับใส่ของค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีพู่เฉดเดียวกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งย่ามแบบนี้จะสวยแล้วก็ทนมากๆค่ะ ราคา 950 บาทนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดีแล้วก็ยินดีตอบคุณทุกคำถาม การันตีว่าย่ามทุกใบเป็นย่ามไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวแต่งจกขนเม่นแท้ค่ะ สวัสดีค่ะ